ครับสวัสดีครับผมไม่เจอกันนานเลยครับสวัสดีก่อน
อะไรค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ ห่างหายทำคลิปไปนานครับนี่ผมยุ่งกับการทำสวนกระเทียมอยู่ครับ นี่ แล้วก่อนนี่ น้องน้อยเอ้ารถมาเร็ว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 รถมารถมา เอ้ย รถมา รถมา
เนี่ย
ไปแล้วรถ
ลงน้ำแล้วน้ำเนี่ย
นี่ครับ ฤดู ปลูกกระเทียมมาแล้วครับนี่ สวนกระเทียมผมครับ ส่วนข้างนี่ก็เป็นโรงเพาะผักครับ โรงเพาะต้นกล้าผักของแฟนผมนะครับ อันนี้ลูกค้าก็เพิ่งกำลังมาเอา ออกไปแล้ว รถหมดหรือยังอ้าว เอาใหม่สวัสดีค่ะก่อนเร็ว แนะนำสมาชิกใหม่ครับนี่น้องออม น้องออมค่ะเอ๋ ช่วงนี้ก็ เลิกงานมาก็อยู่กับ ลูกน้อยครับ กำลังเพิ่งเดินได้ อ้าวย้ายเข้ามาทางในนี้ดีกว่า รถเยอะแล้วครับข้ามมาเนาะรถเยอะ <laughs> มาเข้ามาแล้วน้อง ไปเดี๋ยวพ่ออุ้มไปดูต้นกล้าผักไป อึ๊บ นี่ครับอันนี้เป็นโรงเพาะต้นกล้าผักของแฟนผมนะครับ อันนี้ เปิ้นเอาเม็ดมาฮื้อนะครับมาได้เพาะแบบขายปีกเนาะ <laughs> คือมีเจ้าของหมดเลยครับนี่ ไปเดี๋ยวไปดูสวนผักกันดีกว่า นะ สวัสดีค่ะก่อนแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน นะ เดี๋ยวพ่อจะออก เข้าไปตั้งหลัง ไปทางไหนดี แน่นี่กล้าพริกนะ <laughs>
ต้นพริกกันนะครับ
ครับ
เนี่ย มะเขือ
โอ้ยอย่าไปถูแรงลูกเดี๋ยวต้นมันหัก
เฮ เฮ เอ
อ้าวเปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อยพ่ออุ้มน้องลูก อ้าวโอ้มาแล้วนี่ ตรงนี้ครับอันนี้แปลงผักกาดขาวครับผม
โอ้ยโอ้ย
นี่เดี๋ยวอีกประมาณสัก
คุณพ่อ
2-3 เกือบ3 อาทิตย์ครับผมคง ได้เก็บผลผลิตแล้ว
พ่อครับ
ครับ
อันนี้ต้นอย่างครับ
อันนี้ผักคะน้าลูก
คะน้ากับนี้
อ้าวน้องออมทำไร เจ๊อี นี่ อันนี้ก็ กระเทียมครับ คือเพิ่งเสร็จเนาะก็นับจากนี้ไปก็อีกเอาลูกก่อนน้อง <laughs> ลูกก่อน นับจากนี้ไปก็อีก4 เดือนครับถึงจะเก็บผลผลิตได้เนาะ บรรยากาศเย็นๆครับ ที่อำเภอเวียงแหงตอนนี้หนาวแล้ว อ้าวไปเลย ไปน้องเดินไปลูกไปน้องเดินไปเลยครับ อุ้ย อุ้ย <laughs> ไม่เป็นไรล้มลุกคลุกคลานไปเลย อุ้ย
มันยังอ่ะ
ฮะ
มันยังอ่ะ
เห็นขี้ไก่ลูกพ่อใส่ขี้ไก่ลงไปไง ครับหลังจากนี้คงอาจจะ นี่แหละครับ จะคงจะมาถ่ายคลิปกันที่สวนนี่ สวนมากละเพราะว่า ผม มานอนเฝ้า ตัวเองเนาะ ลูกก็มานอนเฝ้ากับพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะมี เวอร์ชั่นใหม่ <laughs> ครัวล่องเมืองครับนี่ กะว่าจะหาอะไร วัตถุดิบแถวใน ล่องเมืองหรือบริเวณ รอบๆสวนนี่แหละครับแล้วลองมารังสรรค์เมนูกันเมนูอาหารเหนือๆครับ บาย เดี๋ยว เอาหรือยัง
เย้
ไป
แต่ดึงตัวไปหา
ฮะ
แต่ดึงตัวไปหา
อ่ะ เอาเลยกอดกันเดี๋ยว หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามา น้องออมลูก
น้องหอม
เร็วเร็วสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไปก่อนนะครับไอ้กะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>